พลัง J O แปด C twin turbo ครับ หรือโบสองลูก สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมรถเกี่ยวข้าวอู่ขวัญใจชาวนา เก้าเก้า ครับ หรือว่าขวัญใจเจริญการช่างนะครับ จากสุพรรณบุรี ตอนนี้มาเป็นไอ้หนุ่มเขาย้อยแล้วนะ ตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กี่ปีแล้ววะ ประมาณ สามสี่ ปีแต่ยังเฟี้ยวอยู่นะฮะ ยังหล่อยังเท่ยัง smart อยู่ โอ้โห ฟางพุ่งไกลมากทุกคน แหมต้องบอกว่าเสียงโบคู่นี่มันเล็บดีจริงๆฮะ ฟางพุ่งไกลไม่ไกลดูเอา พลัง J O แปด C twin turbo ครับ หรือว่าเทอร์โบคู่นะ J O แปด C เทอร์โบคู่นะฮะ แรงม้าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด ได้นะฮะ ซึ่งคันนี้ก็เป็นไม่ใช่ปั๊มใหญ่เนาะ ถ้าเกิดว่าโบเดี่ยวนี่เราจะรู้จักกันในแรงม้าประมาณสัก สองร้อยสามสิบห้า แรง ถ้าในวงการรถเกี่ยวนะฮะ รอจัด รอจัด อุ้ม ใส่ข้าวได้ประมาณสองเกวียนครึ่งครับ หรือว่าสองตันครึ่งนะ ภาษาชาวนาเขาจะเรียกว่าเป็นเกวียน หนึ่งตันก็หนึ่งเกวียนนะฮะ หนึ่งตันก็หนึ่งเกวียน เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เขาใช้เกวียนในการ ขนข้าว ฟังเสียงโบคู่ครับ อารมณ์เหมือนมีหม้อพักเลยนะ อารมณ์เหมือน ท่อมีหม้อพักไอเสีย แต่ความจริงเดินตรงนะฮะท่อสั้นด้วย โบคู่นี่บอกเลยว่ากำลังของเครื่องนะครับจะได้มาทั้งต้นกลางปลายเลย เครื่องใช้งานแบบนี้นะบอกเลยว่าเหมาะมากครับโบคู่เนี่ย เดินตามกันเลยครับ แหมมันหล่อจริงๆทุกคน เดี๋ยวสเปคนี่ผมจะเอาของตัว สองพันยี่สิบสี่ มาบอกเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ย นะครับ อ่าทางอู่เขาก็ไม่มีแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกแยกไปครับว่า ตัวใหม่ใช้สเปคไหนตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยใช้สเปคไหน ช่วงล่างนะครับเป็นตัวเดิม สิบสอง เอช พี ฮะ สิบสอง เอช พี อ่าแมงป่องนะครับ เลือกได้ว่าจะเอาแมงป่องหรือว่าจะเอา ของงานเกาหลี roller ล่างสิบลูกบนสองครับ โอ้โห แรงๆเลยครับ ตู้ห้าฟุตแปดนะครับ ตู้ห้าฟุตแปด โอ้โหเลยทั้งนั้นเลยนะครับ สวยๆทนๆเลย คล่องตัวดีเนี่ย ไปดีมากเลยฮะ แถวนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นข้าวแปดห้านะครับกขแปดห้า เมื่อกี้ถาม รถมาพี่ต้อมนะฮะพี่ต้อมเขาย้อย เขาบอกว่าแถวนี้ข้าวตันละประมาณ เก้าพัน โอ้โหราคาดีจัดเลย เก้าพัน บางที่ แปดพัน มั่ง แปดพัน กว่าที่นี่ เก้าพัน ครับ แต่ว่าถ้าข้าวปลูกนี่ก็ราคาก็จะดีขึ้นอีก เขาย้อยนะฮะแถวนี้ก็ใช้น้ำจากเมืองกาญนะฮะ ใช้น้ำจากแม่น้ำแม่กลอง แล้วก็ คดน้ำจาก เขื่อนแม่กลองที่เมืองกาญนะครับแถวนี้ก็ก็จะเรียกว่าน้ำน้ำเมืองกาญ ตัวปากครับ ตัวปากนี่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหม่นะครับจะใช้ปากความกว้างขนาดสองเมตรเก้าสิบนะฮะ ปากความกว้างสองเมตรเก้านะครับ ส่วนตู้นี่ก็ตู้นวดห้าฟุตแปด แล้วก็ตัวใหม่นี่จะใช้เป็นปั๊มเบอร์ยี่สิบสามนะครับเป็นปั๊มอีตันปั๊มแฝดเบอร์ยี่สิบสาม รุ่นนี้น้ำหนักก็ คร่าวๆน่าจะประมาณสักเจ็ดตันกว่าๆได้นะครับ คร่าวๆประมาณเจ็ดตันกว่าๆได้อยู่ แต่มันไปดีนะ มันไปดีมากเลย ตอนนี้ก็ ได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถังอุ้มแล้วฮะ ความจุถังประมาณ สองเกวียนครึ่งอ่าเรียกว่าสายชาวนาเลยสองเกวียนครึ่ง หม้อน้ำอยู่ฝั่ง ฝั่งขวานะครับเฮ้ยหม้อน้ำอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ หม้อน้ำกับ oil cooler วางตั้ง body เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ สติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์เป็นงานก็สวยมาก ล้อนำเบอร์สิบหกตัวเดินสอง เอช พี กำลังคล่องตัวมาก กำลังคล่องตัวเลย เครื่องโบคู่ด้วย เจ โอ แปด เจ็ดสิบเก้า ลิตรนะครับ อ่ะ ปล่อยข้าวครับ แต่มองข้าวเขาออกดีนะข้าวเนี่ย เป็นงานสร้อยเพชรนะครับ เดี๋ยวพามาดูเครื่องกันเทอร์โบคู่เทอร์โบคู่ J O แปด C นะครับ เทอร์โบคู่ โบสองลูก โบคู่นี่บอกเลยว่าเห็นผลมากครับ รถใช้งานนี่ดีกว่าโบเดี่ยวแน่นอน ต้นกลางปลายมาครบอย่างที่บอก มันใช้งานได้จริงนะโบคู่เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าแบบแรงอย่างเดียว ไม่ใช่ว่า boost เยอะนะ boost เยอะไปมันก็เครื่องไม่ไหวครับแต่ว่ามันได้ boost ที่ ครอบคลุม รอบต้นกลางปลายมาครบ คันนี้สเปคเก่าก็จะใช้เป็นปั๊มอีตันเบอร์ยี่สิบสองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหม่สองพันยี่สิบสี่ก็จะเป็นยี่สิบสามอีตัน ตัวเดินที่บอกว่ามีทั้ง งานเกาหลีแล้วก็งานแมงป่องอ่า ของดีเมืองสุพรรณครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้โหลำพวนเต็มเลย นี่ครับด้านในนะฮะ ตัว ถังเก็บข้าวนะครับหรือว่าตัวอุ้มนะ เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่ารถอุ้ม รถเกี่ยวข้าวไงนะช่วงยุคใหม่ๆแถวบ้านผมนะที่ว่าเริ่มพัฒนาจากรถล้อกระสอบ นะครับแล้วก็มาเป็นถังเก็บอย่างเงี้ยแถวบ้านเรียกว่ารถอุ้ม เมื่อก่อนนี่ยุคที่ว่า ล้อกระสอบนี่เป็นอะไรที่ยอดมากเลยนะ เกี่ยวข้าวทีนี่อิ่มแป้ ข้าวหม้อหนึ่ง แกงหม้อหนึ่ง ขนมอีกหม้อหนึ่ง โอ้โหยุคนั้นนี่เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆฮะแถวบ้านผมใช้วิธีการติดแรงกันไม่ใช่แบบจ้างนะ คือติดแรงกันเลยในหมู่บ้านอ่ะ เออประมาณว่า อ่า ข้าเกี่ยวเองก็มาช่วย หาบช่วยมาอ่ามาช่วยแบกข้าวอ่าแล้วก็พอ เองเกี่ยวเดี๋ยวข้าไปช่วยอะไรเงี้ยนะ พึ่งพากันและกันครับผม อ้าว ในถังใจแล้วฮะ เป็นเลนหมดเลยนะ เนี่ยตั้งแต่ตัวท่อที่ว่าลำเลียงข้าวขึ้นตัวถังเนี่ยหรือว่าตัวตัวเนี้ยตัวท่อที่ว่าปล่อยข้าวลงรถลงรถดั้มอ่ะอ่า นาแถวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับน่าจะพอกับทางอีสานเนาะ เพราะตรงนี้มันแบบอารมณ์เหมือนพื้นที่ไหล่เขาอะครับ อ่ะ ไปผ่านครับใกล้แล้วโอ้โหมันลงเองนะครับจะไม่ต้องไปเขี่ยข้าวไม่ต้องไปเขี่ยข้าวเลย นี่ครับตัวคอกรถดำ เป็น เหล็กนะฮะสามารถถอดได้หน้าดินก็ถอดคอกวิ่ง หน้าข้าวก็ใส่คอกวิ่งข้าวซะ อ้าว เก็บบูมฮะ เฮ้ยบูมนี่เรียกใช้ปากหน้าดีกว่าเรียกว่าท่อส่งข้าวเนาะ ตัวปากหน้าบางคนเรียกว่าบูมนะ เราเก็บ ปัดตู้ ไปแนว โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานไส้เพชรนะครับเจ้าของรถนะฮะ ของยอดเพชรบุรีนะครับใครสนใจเกี่ยวข้าวก็ติดต่อได้เลย โอ้โหข้าวออกดีนะข้าวนะ ข้าวออกดีมากเลย อ่ะโอเคทุกคนเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ